สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่ะเราก็อยู่ที่ช่องหวยฮานอยสูตร อ่ะสามนอยในชุดเดียวนะคะ อ่ะเมื่อคืนออก พิเศษนะคะ ออกกันที่ สองหกสี่ อ่าข้างล่างศูนย์ศูนย์นะคะ ในสูตรก็ไม่มีนะคะศูนย์ศูนย์ของเราวันนี้เนาะ พิเศษนะคะ แอดให้ หนึ่งกับสามนะคะ พิเศษไม่เข้านะคะชุดนี้เนาะหลุดเนาะ หลุดนะคะ ในชุดคู่ มีศูนย์นะคะแต่ไม่มีที่ศูนย์ศูนย์นะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ อ่ะหกสี่นะคะ ในสูตรเราไม่มีนะคะแอดมีให้ที่แค่หกสองเนาะ ผิดไปสองแต้มนะคะ เนาะหกสี่แอดมีหกสองนะคะ กับ เนาะก็เลยไม่มีในชุดนะคะพิเศษเราก็หลุดไปนะคะ มาดูปกตินะคะ แปดหนึ่งแปดนะคะข้างล่าง สี่หก ตัวเดิมเลยนะคะเนี่ย <laughs> เหมือนติดเชื้อกันมาเลยเนาะ <laughs> นะคะ พิเศษบนแล้วมาออก ปกติล่างต่อนะคะ ที่สี่หกเนาะ ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ แอดมีที่แค่หกสองเนาะค่ะ หนึ่งแปดไม่มีเนาะมีแค่หนึ่งถึงหนึ่งห้านะคะ ในชุดเพิ่มก็ไม่เข้านะคะ เนาะก็ขออภัยจริงๆนะคะ อ่ะ มาดูกันที่ วี ไอ พี นะคะ สองสี่สี่นะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะ แอดมีที่ห้าศูนย์นะคะเพื่อนๆอ่ะมาดูนี่ก่อน ในชุดปกตินะคะแอดให้ที่ หนึ่งกับห้านะคะ เข้าที่ชุดหนึ่งนะคะก็คือหนึ่งแปดนะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ เด่น เนาะ ในชุดหนึ่งก็ไม่มีนะคะแต่เข้าแค่ตัวเด่นนะคะในชุดนี้ และสีเนาะเราไม่ได้เลือกไว้นะคะ ไปเลือกที่หนึ่งกับห้านะ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะ อ่ะขออภัยนะคะ อ่ะมาดูที่ วี ไอ พี เนาะ แอดให้ที่ สามกับห้านะคะ อ่ะ วี ไอ พี แอดให้ที่สาม สี่ ห้านะคะ ไม่มาในชุดที่เราเลือกไว้เนาะมาเข้าในชุดสี่นะคะ ก็อยู่ในชุดสี่ สี่นะคะ ในชุดสายสี่ ของเรามีถึงแค่ สี่ สามนะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยสี่ สามนะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามนะคะ แต้มหนึ่งนะคะ ก็คือสี่ สี่เนาะ วันนี้นอยของเราหลุดสามชุดเลย แอดงงมากเลยนะคะ จากเข้ามาวานเข้าสามหน่อยวันนี้หลุดสามหน่อย ทำใจไม่ได้เลยนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะทำใจไม่ถูกเลยนะคะ เมื่อคืนก็ลุ้นโอ้ ขาดทุนย่อยยับเลยนะคะเมื่อคืนนี้เสียหายหลายแสนเลย <laughs> เสียหายหลายบาทนะคะไม่ใช่เสียหายหลายแสน อ่ะ เราก็ จะมาเดินหน้ากันต่อนะคะ เนาะ เราก็จะมา ทำสูตรกันต่อในวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ ยังไงเราก็ต้องเอาคืนนะคะในวันนี้นะ อ่ะ ที่เราจะใช้ในการคำนวณนะคะนี่นะคะ ซูมนิดหนึ่ง สี่พฤศจิกายนนะคะสามหน่อยในชุดเดียวเนาะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี อ่ะเรามาดูกันเลยเนาะว่าเราจะใช้สูตรอะไรในการคำนวณนะคะ อ่ะไม่ใช่เขียนผิดโอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะ อ่า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะคะ หก เจ็ด แปดนะคะ แปดบวกห้า เท่ากับสิบสามนะคะ สาม อ่ะ เดี๋ยวแอดขอดูแป๊บหนึ่งนะว่าเราจะเอาแบบไหนดีนะ เราจะ มันยังเข้าอยู่ไหมเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเหมือนเดิมกันเนาะดีกว่า สาม สี่ ห้าหกนะคะ อ่ะศูนย์เราหาย ยังไงต้องติดศูนย์ไหมชุดนี้นะ น่าจะติดศูนย์อยู่นะคะเดี๋ยวแอดจะค่อย ในชุดศูนย์เป็นชุดเพิ่มกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มในชุดศูนย์กันนะคะ ชุดนี้เราก็เอาในแนวนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มกันเนาะว่ามัน วิเคราะห์กันแล้ว เราจะจับเลขไหนให้มัน เน้นๆนะคะ มาดูชุดวิ่งกันก่อนนะ อ่ะไม่ใช่ดูนะคะเขียนก่อน วิ่งพิเศษ ปกติ อ่ะเดี๋ยวเราเขียนกันไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในชุดวิ่ง อ่าในชุดนี้เนาะ ในชุดนี้นะคะชุดแรกของเราจะชุดที่หกนะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนะคะ ชุดเจ็ดนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ ชุดที่แปดนะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ อ่ะนี่จะเป็นในชุด ที่เราจะคำนวณกันนะคะ อ่ะที่เราคำนวณออกมาจะเป็นคู่ชุดกันเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าอันไหนมัน อ่ะที่เห็นมาชัดๆเลยนะคะวันนี้เนาะ พิเศษนะคะ จะติดกันอยู่ที่ สี่ ห้า และหกนะคะ สี่ห้าหก จะมาพิเศษเนาะ มาดูปกตินะคะ อ่ะปกติแอดจะให้กันอยู่ที่ หก เจ็ด และแปดนะคะ อ่ะ ทำไมไม่มีศูนย์นะแอดไม่เข้าใจนะในสูตรของแอดทำไมไม่ศูนย์ไม่มานะคะ อ่ะส่วน วี ไอ พี นะคะ จะติดกันอยู่ที่ สี่ ห้า หกนะคะ อ่ะ เนาะทำไม ในสูตรของเรามันติดอย่างนี้นะคะ อ่ะติดกันที่สี่ ห้า หกนะคะและ ปกติเนาะ วี ไอ พี ก็ติดอย่างนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในชุดเพิ่มนะแอดจะเพิ่มให้กันกับเพื่อนๆนะคะ จะเพิ่มกันที่ อืม ศูนย์ศูนย์ จะศูนย์อะไรดีนะ <laughs> นะ แอดจะขอที่ศูนย์ สี่นะคะ ศูนย์แปดนะคะ หนึ่งเก้านะคะ อีกหนึ่งชุดเนาะ สี่ห้านะคะ อ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะ อ่ะไม่แน่ใจว่าจะมาอย่างที่แอดคิดไหมนะในชุดเพิ่มนะ อันนี้จะเขียนว่าเพิ่มนะคะ อ่าในชุดเพิ่มของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า จะเน้นตัวไหนมากที่สุดนะคะ อ่ะ พิเศษนะคะที่จะมามานะคะอาจจะเห็นกันอยู่ที่ หกนะคะ และห้านะคะ อ่า จะติดที่หก กับห้านะคะในชุดพิเศษนะคะเป็นชุดวิ่งนะ ส่วนปกตินะคะจะติดกันอยู่ที่ หก และ แปดนะคะ ที่แอดเลือกตรงนี้ให้เพราะว่ามันติด ในชุดแปดแน่ๆนะคะในชุดนี้เนาะหกกับแปดนะคะของปกติ วี ไอ พี เนาะ หกนะคะ และ และห้านะคะ จริงๆอยากเลือกสี่นะคะ เนาะอยากเลือกสี่แต่ มันมาในสูตรมันเป็นห้ากับหกเนาะ อ่ะ มาดูในชุดคู่กันเลยนะคะ ชุดคู่ที่เราจะได้ให้กันในชุดนี้นะคะจะมีอยู่ที่ หกสาม หกห้า อันนี้แอดขอเปลี่ยนเป็นสีนี้นะคะ แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง และศูนย์สี่นะคะ อ่ะ เป็นชุดเพิ่มหมดเลย <laughs> เลือกมานี่เป็นชุดเพิ่มหมดเลยในชุด ในชุดสิบสองชุดแอดเลือกแค่สองตัวนะคะเนี่ย อ่ะ สิบสองชุดนะคะ อ่ะนิดนึงนะอ่ะ สิบสองชุดแอดเลือกให้อยู่ที่ สองตัวนะคะก็คือหกสามกับหกห้าเนาะ และส่วนที่เพิ่มนะคะแอดมาเลือกในชุดเพิ่มหมดเลยนะคะ ก็คือชุดนี้นะคะ อ่ะเพื่อนๆจะเห็นนะคะ เนาะ อ่ะ นอยวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะ อ่าเมื่อกี้แอดวางแบบนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ แอดก็จะขอลาคลิปนี้ไปนะคะจะได้อัดวิดีโอให้กับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเมื่อคืนแอดไม่ได้ลงให้ เนาะอาการไม่ค่อยดีนะคะปวดหัวนะคะ เนาะแล้วเสียงก็แหบด้วยมันเลยไม่มีเสียงที่จะพูดนิดนึงนะคะ นี่ก็ พอเจ็บคอเนาะ ได้เสียงนิดหน่อยก็เลยรีบมาลงให้กับเพื่อนๆก็ขออภัยกับชุดเมื่อวานเนาะ เราหลุดกันไปนะคะ อ่ะชุดนี้เราก็มาเอาคืนกันเนาะในเย็นนี้เนาะ เย็นนี้เราจะมาเอาคืนกับฮานอยนะคะ สามสูตรในชุดเดียว พิเศษปกติและ วี ไอ พี อ่ะขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ตามรับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ และ อยากเป็นแฟนตัวยงต้องกดติดตามนะคะ <laughs> ตอนนี้ใครๆก็ใช้คำพูดว่าแฟนตัวยงนะคะ อ่ะแอดอยากให้มีเพื่อนๆเป็นแฟนตัวยงของแอดนะคะ ในชุดนี้ฮานอยเนาะ ในหวยเด็ดหวยดังนะคะ อยากมีแฟนตัวยงเยอะๆช่วยกดนะคะ อ่า ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ